สวัสดีครับท่านผู้ชมก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นเดหลี ด่าง ป่าทิโท คือสวยสดงดงามแท้คุณตาวิถีไทยเพิ่นว่าสองต้นนี่อ่าเป็นตะแพง มีใบแบบด่างๆแบบนี้ด้วยเห็นไหมนี่นี่นี่มีใบด่างๆแบบนี้ด้วยนี่นี่นี่ สีลายกากๆแล้วก็มีตัวนี้ด่างล้วนมีเขียวนิดเดียวนะ <laughs> เออ เป็นตะเบิ่งเนาะว่าซั่นเออน่าดู ตัวนี้ก็ด่างฮาบครึ่งหนึ่งนะ แล้วก็มีเต็มแต้มบ้างแล้วก็กำลังจะมีลูกน้อยได้นี่นี่กำลังจะมีลูกน้อยนี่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  มีลูกน้อยขึ้นหลายต้นเติบหนึ่งสองสาม เนาะเออที่คุณตาวิถีไทยนับเบิ่งนี่กำลังมีลูกน้อย ลองพูดถึงสรรพคุณนี่ อัตลักษณ์ของต้นดอกเดหลีสิคุณตาวิถีไทยเออสักสองสามข้อเพิ่นว่า เดหลีนี่ที่คุณตาวิถีไทยอ่าเพิ่งรู้จักเนาะเพิ่งเคยเห็นนี่ มันเป็นดอกสีขาว อ่า คล้ายๆดอกไอ้นี่นี่มือเป็นกรุบๆแบบนี้แหละแล้วก็มีช่อดอกอยู่ตรงกลางเนาะ งามดอกเดหลี แล้วที่คุณตาวิถีไทยเข้าไปเบิ่งนี่ มันเป็นดอก ที่ดอกไม้ที่เป็นมงคลได้ดอกเดหลีต้นเดหลีนี่เออเป็นมงคลสวยงาม มันเถาะไปอ่า ปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่นอันนี้โบราณเพิ่นว่านะโบราณเพิ่นว่าไว้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แล้วก็ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ อืม และเป็นต้นไม้เศรษฐกิจพร้อม เหตุใดจังว่าจังสั้น เพราะว่าธรรมชาติของต้นไม้ใบหญ้านี่ เวลาที่เราปลูกไว้อยู่ใส เขาก็สิคลายออกซิเจนออกเนาะท่านผู้ชม อ่ะ คลายออกซิเจนออกและก็เฮ็ดให้บรรยากาศ สะอาดสดชื่นอืมเวลา อ่าคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมันก็สิมีออกซิเจนคลายออกมา แล้วก็เป็นต้นไม้ประดับสวยงามเห็นไหม อ่า เป็นต้นไม้เศรษฐกิจด้วยเศรษฐกิจนี่ก็คือว่าเวลาที่ปลูกไว้ขยายออกนี่ สามารถที่จะเอาไปขายได้เป็นราคาได้ เดหลีธรรมดานี่ก็เป็นราคาอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นเดหลีด่างแบบนี้นี่นี่ ก็แห้งยิ่งเป็นราคานะขายกันต้นหนึ่งสามสี่ร้อยพวกอืม โอ้ซื้อใหม่ๆคุณตาวิถีไทยซื้อต้นนี้มาที่มีแค่ยอดสองยอดมีแค่ใบสองใบนี่โอ้สามร้อยกว่านะอันนี้ถ้าถ้าฟอร์มกอใหญ่ๆแบบนี้น่าจะอยู่น่าจะอยู่ห้าหกร้อย หรือแปดนะโอ้ เป็นราคาปะนั้นบอกคุณตาวิถีไทยเป็นราคา เดหลีธรรมดาก็ต้นละ ร้อยสองร้อยแล้วและถ้าเป็นเดหลีด่างแบบนี้นี่เออโอ้สิไปหาซื้อมาก็นะเออปลูกไว้เล่นๆไว้ง่ายๆไป อ่ามาหดน้ำหดหยังเวลาเขาเจริญเติบโตขึ้นนะอืมเขาก็สิได้เอาไปขายได้บัดนี้คุณตาวิถีไทยเอ้ยเออได้ขายอีหลีนะได้ขายอีหลี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับบริษัทห้างร้านบ้านพักโฮมสเตย์ อ่าหรือว่า อ่าบ้านสวนอะไรต่างๆนี่ หรือว่าสปานี่เอามาปลูกไว้เนาะ อ่าเพื่อที่สิ อ่าฟอกอากาศให้กับลูกค้าที่มาพัก มาจัดกิจกรรมหรือมาใช้บริการอืม ลูกค้าเห็นอะไรที่มันงามๆสวยๆงามๆก็รู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกสดชื่นมีแหงหูมีแหงตานะ อ่าและก็เอามาเห็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการบ่ว่าสิเป็นบ้านพักโฮมสเตย์บ้านสวนรีสอร์ทสปา โรงแรม ห้างสรรพสินค้าร้านค้าอะไรต่างๆเอามาทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้นะ วันนี้ ทางสำนักงานทางหน่วยงานของเราทางบริษัทของเรามี ต้นเดหลีด่างมอบให้กับทุกท่าน คนละหนึ่งต้นคนละหนึ่งกระเช้าสัน ปาทิโท อ่าเห็ดบานเห็ด เอ็ม โอ ยู ไว้แล้วถือใจลูกค้าขนาดเนาะอืมก็สิได้มาเป็นประจำแล้วบัดนี้ <laughs> เออเออเออบ่ไปไสละ คุณครู เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอามาประยุกต์ในการเรียนการสอนนะให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี นักเรียนมื้อนี้คุณครูเอาต้นเดหลีด่างมาให้พวกเธอวาดและก็ระบายสี หยิบเอากระดาษดินสอขึ้นมาบ่ซั่นอ่าให้นักเรียนได้วาดอันนี้บ่แม่นให้นี่ตัวนี้ตัวนี้น้อยอันนี้ก็คือขี้ขี้ขี้นกอันนี้ อันนี้ขี้นกตัวนี้นี่มันขี้แปลดลงมาแล้วมันอ่า คุณตาวิธีไทยหุกออกแล้ว ว่าโอ้เป็นอันด่างบ่บัดได้แท้บ่แม่นเป็นขี้นกนะขี้นกแต่ตัวนี้ด่างนะ ให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสี นักเรียนมักขนาดชั่วโมงนี่ชั่วโมงศิลปะนี่เพราะว่าอย่างเพราะว่าครู เอาต้นไม้ใบหญ้ามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีได้ฝึกปรือนะ ได้ใช้จินตนาการในการวาดโดยเฉพาะเอาต้นไม้มงคลมาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีในแห้งคักนะ จินตนาการไม่รู้จักจบสิ้น แล้ว ยังสามารถปรับใช้กับการเรียนการสอนวิชาอื่นๆอย่างเช่นวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษก็เอาชื่อภาษาอังกฤษมาให้ ภาษาไทยก็เอาเดหลีด่างให้นักเรียนจดลอกลงไปอืมคณิตศาสตร์ล่ะคณิตศาสตร์ก็ได้คือกันนี่บวกลบคูณหารนี่เอานักเรียนนับสิมีกี่ใบ นี่ใบสีขาวที่เป็นด่างนี่กี่ใบและใบที่ไม่ด่างนี่มีกี่ใบนับบวกรวมกันสิเห็นบอกประยุกต์ใช้ วิชาเศรษฐ วิทยาวิทยาศาสตร์วิชาวิทยาศาสตร์ก็เอามาให้นักเรียนได้ทดลองปลูกได้ทดลองศึกษาค้นคว้า ว่าวิธีการ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินหน้าที่ของแต่แต่ละต้นนี้นี่ ใบหน้าที่อะไร ต้นมีหน้าที่อะไร รากมีหน้าที่อะไรให้นักเรียนได้ศึกษาหาข้อมูล และก็บันทึก นี่คือวิทยาศาสตร์โอ้หลายๆอย่างเนาะท่านผู้ชมอืม ระดับมหาลัย <coughs> อาจารย์ก็ให้นักศึกษาได้สืบเสาะสืบค้นหาข้อมูลว่าแท้จริงแล้วต้นเดหลีด่างอันนี้ สาเหตุที่เป็นด่างนี่เพราะอะไร บางคนก็บอกเมื่อศึกษามาแล้วอ๋อ เพราะเขาขาดสารอาหาร มันเป็นโรค อืมนั่นนั่นเนี่ยนี่ก็ว่ากันไปเนาะบางคนก็บอกอ๋อไม่ใช่ มันเป็นธรรมชาติของเขามันเป็นด่างแบบนี้มันมาเออแล้วก็แล้วแต่ว่าไผสิศึกษาหาข้อมูลมาได้แบบใดเนาะท่านผู้ชมอืม นิสิตนักศึกษาก็สืบเสาะค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเดหลีด่างอันนี้นะ เป็นยังจังด่างประวัติความเป็นมาของเขานะมาจากไสประเทศใดกันแน่อืม เอามาเขียนอ้างอิงคนที่ได้พบเป็นคนแรกและก็ตั้งชื่อ เดหลีด่างนี่มีความหมายว่าอะไรนี่นี่นี่อันนี้ใบนี่ยังเพิ่งเกิดได้ยังบ่ทันได้ขยายออกถ้าขยายออกสิเข้านะอ่าอันนี้ต้นนี้ก็คือกันมีอยู่สองกอกอนี้กับกอนี้อืม เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมื้อหุ่งมื้อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ เดหลีด่างไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม